กลางป่าลึกที่ไร้ร่องรอยผู้คน พระรูปหนึ่งนั่งสงบกลางความเงียบ แต่แล้วเงาร่างมหึมาก็โผล่ขึ้นจากพุ่มไม้ พร้อมลมหายใจอุ่นร้อนที่ขยับเข้าใกล้ทุกวินาที เสียงกิ่งไม้หักเพียงครั้งเดียว ทำให้สัจธรรมทั้งหมดที่ท่านยึดมั่น สั่นไหวเหมือนเปลวเทียนกลางลมแรง เหตุใดเสือป่าจึงเลือกเข้าใกล้ และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ได้เปลี่ยนความสงบให้กลายเป็นความจริงที่ไม่มีใครคาดถึง เรื่องนี้คุณต้องฟังจนจบ เรื่อง พระภิกษุนั่งสมาธิกับเสือป่า เรื่องราวแห่งความสงบภายใน แสงเช้าสีทองสาดผ่านยอดไม้ กระทบผิวดินที่ยังชุ่มด้วยน้ำค้าง ลมป่าพัดเบา พาเสียงใบไม้ไหวดังคล้ายกระซิบ พระภิกษุรูปหนึ่งก้าวเข้าสู่ป่าลึก ด้วยใจที่สงบนิ่ง แต่ลมหายใจยังรู้สึกถึงกลิ่นดินชื้นที่เข้มขึ้นทุกก้าว เสียงนกร้องขาดหายเป็นช่วง เหมือนป่ากำลังเงียบลงอย่างผิดปกติ พระรูปนั้นหยุดยืน หูตั้งใจฟังความเคลื่อนไหวรอบตัว หัวใจเต้นช้าตามการฝึกสติ แต่ยังมีแรงสั่นบางเบาเกิดขึ้นจากสัญชาตญาณ กลิ่นสาบสัตว์ป่าลอยมากับสายลม ค่อยๆชัดขึ้น เหมือนกำลังเข้ามาใกล้โดยไม่รีบร้อน พระรูปนั้นนั่งลงบนก้อนหินเรียบ ขัดสมาธิ วางมือประสาน สายตาปิดลง ปล่อยให้สติค่อยๆแผ่ซ่าน เสียงหญ้าแหวกดังขึ้นด้านหลัง ช้า หนัก มั่นคง ฝ่าเท้าของสัตว์ใหญ่เหยียบลงบนดิน ส่งแรงสั่นขึ้นมาตามพื้น จนพระรู้สึกได้ผ่านปลายเท้า ลมหายใจของสัตว์นั้นดังชัด อุ่น หนัก เหมือนพ่นลงมาตรงเหนือศีรษะของพระ กลิ่นสาบแรงขึ้นจนแทรกซึมเข้าในจมูก เป็นกลิ่นที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยง เป็นกลิ่นของเสือป่าที่กำลังหยุดยืนอยู่ใกล้เหลือเกิน พระยังคงนิ่ง แต่ความเย็นพรั่งพรูขึ้นกลางหลัง ไหลผ่านสันกระดูก เหมือนหยดน้ำแข็งหยดลงช้าๆ เสียงกรงเล็บขูดกับพื้นดินเบาๆ สั้น ชัด ทำให้ทุกเส้นประสาทตึงราวกับถูกดึงพร้อมกัน ลมอุ่นจากลมหายใจของเสือขยับเข้าใกล้ยิ่งกว่าเดิม เหมือนมันก้มลงเล็กน้อย เพื่อดมกลิ่นร่างกายของพระอย่างชัดเจน ป่าทั้งป่าดูเหมือนหยุดหายใจ เหมือนต้นไม้ไม่กล้าส่งเสียง เหมือนพื้นดินไม่กล้าขยับ หัวใจของพระเต้นช้า แต่ลึก เหมือนแต่ละจังหวะสะท้อนเข้าไปในความว่างของป่า แล้วจู่ๆ เสียงต่ำลึกของเสือดังขึ้นในลำคอ เสียงที่ทำให้เลือดในกายแข็งค้างเพียงชั่ววินาที พระรู้สึกถึงลมที่เสียดผ่านใบหู เหมือนเสือกำลังขยับศีรษะใกล้จนสามารถสัมผัสถึงไอร้อนของมัน ยังไม่จบ และฉันจะเขียนต่อให้ยาวขึ้นอีกในคำขอต่อไปของคุณ เสียงหายใจต่ำลึกของเสือยังคงก้องอยู่ในอากาศ หนัก ทุ้ม เหมือนเสียงสะท้อนจากถ้ำลึกที่ไม่มีผู้ใดรู้จัก ลมหายใจอุ่นนั้นสัมผัสใบหูของพระภิกษุ ทำให้ผิวกายบริเวณต้นคอลุกซู่ ราวกับเสียดสีกับอากาศเย็นและความอุ่นปะปนกัน พระยังคงนั่งนิ่ง แผ่สติให้กว้างออก ปล่อยให้เสียงรอบตัวไหลผ่านเหมือนสายน้ำ โดยไม่ก่อเกี่ยวสิ่งใด ทว่าความรู้สึกในร่างกายยังคงแจ่มชัด ปลายมือรับรู้ถึงแรงสั่นเบา ขาและเท้ารับรู้ถึงแรงกดของพื้นดิน ลมหายใจรับรู้ถึงกลิ่นสาบของเสือที่ใกล้เกินจินตนาการ เสือค่อยๆเดินอ้อมด้านหลัง เสียงฝ่าเท้าหนักแน่นแต่ระมัดระวัง เหมือนนักล่าที่ไม่ต้องเร่งรีบ แต่มั่นใจในทุกก้าวที่ลงบนพื้นดิน เสียงใบไม้ขยับเป็นจังหวะที่ชัดเจน แบบที่พระภิกษุไม่อาจมองเห็นด้วยตา แต่สามารถรับรู้ได้ผ่านการสั่นสะเทือนของอากาศ หัวใจเต้นเป็นจังหวะที่นิ่ง แต่ลึกและมั่นคง เหมือนความสงบที่ถูกทดสอบในช่วงเวลาที่คมกริบ เสือหยุดอยู่ด้านข้าง ราวกับกำลังพิจารณารูปทรงของมนุษย์ผู้ไม่ขยับตัว กลิ่นของมันลอยเข้ามาใกล้จนแทบปิดกั้นอากาศรอบหน้า พระรู้สึกถึงไออุ่นบนแขน แผ่วเบา แต่ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงลม สัมผัสนั้นคล้ายกับปลายของจมูกเสือ ที่แตะดูเบาๆ เหมือนต้องการรับรู้ว่าร่างกายที่นั่งนิ่งอยู่ตรงนี้ เป็นภัยหรือเป็นเพียงอีกส่วนหนึ่งของป่า กล้ามเนื้อทั้งร่างของพระไม่ขยับแม้แต่น้อย สติที่ฝึกมาหลายปีทำงานในทุกลมหายใจ ปล่อยให้ความรู้สึกผ่านเข้ามา แต่ไม่ปล่อยให้ความหวาดหวั่นเติบโต เสือขยับหัวอีกครั้ง ลมหายใจอุ่นพ่นใส่แก้มด้านหนึ่ง แรงจนรู้สึกเหมือนแสงแดดตกกระทบใกล้เกินไป เสียงหายใจนั้นดังเป็นจังหวะ เข้า ออก สม่ำเสมอ เหมือนเสียงของธรรมชาติที่กำลังทดลองความมั่นคงของหัวใจมนุษย์ ชั่วขณะหนึ่ง พระรับรู้ได้ว่าเสือกำลังยืนนิ่ง เหมือนมันเองก็สงบลงจากแรงลมหายใจของคนตรงหน้า แล้วเสือค่อยๆขยับตัว ช้า มั่นคง เหมือนกำลังเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อสำรวจ ดินใต้ฝ่าเท้าของมันสั่นเบา ส่งแรงขึ้นมาตามกระดูกสันหลังของพระ ทำให้ความเย็นวิ่งผ่านหลังอีกครั้งหนึ่ง แต่พระยังคงนิ่ง ไม่แสดงความตื่นตระหนกออกมาแม้แต่นิดเดียว เสือเดินอ้อมไปด้านหน้า และหยุดลงตรงหน้าเพียงระยะที่สัมผัสลมหายใจกันได้ สายลมที่ผ่านปลายหนวดของมันปะทะกับใบหน้า แม้ตาจะปิด แต่ภาพของมันปรากฏขึ้นในใจโดยอาศัยสัมผัสทั้งหมดที่มี เสือหายใจเข้าลึก เหมือนกำลังดึงกลิ่นจากตัวพระเข้าไปตรวจสอบ เสียงนั้นก้องอยู่ในทรวงอกของมัน เหมือนเสียงท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆครึ้ม แต่ไม่ระเบิดลงมา ลมหายใจออกของเสือกระแทกเบาๆ ทำให้จีวรบริเวณหน้าอกสั่นเล็กน้อย เป็นแรงสั่นที่ทำให้พระรู้สึกถึงการมีอยู่ของมันอย่างชัดเจน ในขณะที่ป่ารอบตัวนิ่งสนิท มีเพียงเสียงนกไกลๆ ดังขึ้นทีละตัว เหมือนพวกมันเองก็รู้ว่ามีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น พระรับรู้ถึงแสงที่ลอดผ่านเปลือกตา แสงที่แกว่งตามการเคลื่อนไหวของใบไม้ ราวกับธรรมชาติกำลังส่องดูบททดสอบครั้งนี้เช่นกัน เสือค่อยๆทิ้งตัวลงนั่ง เสียงของร่างหนักตกสู่พื้นดิน ดังก้องขึ้นในอกของพระ เหมือนเสียงหินก้อนใหญ่ตกลงบนผืนทรายแห้ง ความตึงในอากาศผ่อนคลายลงเล็กน้อย แม้ยังคงมีแรงกดดันบางอย่าง แต่ความคุกคามลดลง กลายเป็นความอยากรู้อยากอยากเห็นของสัตว์ป่ามากกว่า พระค่อยๆเปิดเปลือกตาขึ้นทีละน้อย ไม่รีบร้อน ไม่สะดุ้ง เพียงเปิดตาให้แสงเข้ามาช้าๆ จนเห็นรูปทรงของเสือที่นั่งอยู่เบื้องหน้า สายตาของเสือคู่นั้นนิ่ง ลึก และคาดเดาไม่ได้ แต่ไม่ใช่สายตาที่มุ่งร้าย มันเป็นสายตาที่เหมือนกำลังพิจารณา เหมือนมองสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่ก่ออันตราย พระสบตากับเสือเพียงชั่วขณะ หัวใจสงบ สติชัด เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อให้ทั้งสองรับรู้กันและกัน ลมพัดผ่านอีกครั้ง ปลายหญ้าไหว กลิ่นดินชื้นหมุนวนในอากาศ แสงแดดตกกระทบแผงขนของเสือ เปลี่ยนเป็นลวดลายสว่างมีชีวิต เสือกระพริบตาช้า เหมือนยอมรับการมีอยู่ของพระ และหันหน้าออกจากพระเล็กน้อย เหมือนกำลังเตรียมจะลุกขึ้น เสียงเล็บเสียดกับพื้นดินดังเบา ไม่ใช่เสียงคุกคาม เป็นเพียงเสียงของร่างใหญ่ที่กำลังเคลื่อนย้ายตัวเอง เสือยืดตัว แผงขนสั่นไหวตามแรงลม ลมหายใจของมันแผ่วลง เหมือนความสนใจในตัวพระเริ่มลดลง มันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ช้า ระวัง แต่มั่นคง พระมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยเมตตา ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความหวาดหวั่น แต่เป็นความสงบที่เปล่งออกมาจากภายใน เสือหันหน้าออกไปทางป่าลึก ส่ายหางเล็กน้อย และเริ่มเดินกลับเข้าไปในเงาไม้ เสียงฝ่าเท้าของมันค่อยๆหายไป เบาลงทุกก้าว เหมือนภาพในความฝันที่กำลังจางลง แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะในจังหวะที่เสือเดินลับสายตา บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น บางสิ่งที่ทำให้พระรู้ว่าการพบเจอครั้งนี้ ยังไม่สิ้นสุดอย่างแท้จริง และฉันจะเล่าต่อจากจุดนี้อีกยาวขึ้นในคำขอถัดไปของคุณ เสือเดินลับเข้าไปในเงาไม้ ร่างของมันค่อยๆถูกกลืนหายไปกับความมืดของป่าลึก เหลือเพียงเสียงใบไม้ไหวเบาๆ เหมือนป่ากำลังปิดม่านลงช้าๆ พระภิกษุนั่งนิ่ง หายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอ ให้ร่างกายค่อยๆคลายความตึงจากเหตุการณ์เมื่อครู่ สติยังคงแน่น แต่ลมหายใจเริ่มอ่อนนุ่มมากขึ้น ทว่าในความเงียบที่กำลังก่อตัว กลับมีความรู้สึกบางอย่างเคลื่อนเข้ามา เป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่เสียง ไม่ใช่กลิ่น แต่เป็นเหมือนแรงสั่นบางเบาที่แผ่ซ่านผ่านอากาศ พระเอียงหัวเล็กน้อย รับรู้คลื่นบางอย่างที่เริ่มเคลื่อนไหวในลึกของป่า เป็นแรงสั่นที่ไม่ใช่ของเสือ ไม่ใช่ของสัตว์ชนิดอื่น แต่เป็นความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่ยากจะอธิบาย ลมพัดผ่านช้าๆ หญ้าเอ็นตัวตามแรง แสงแดดเริ่มลดความสว่าง ราวกับเมฆบางๆเคลื่อนเข้ามาปิดท้องฟ้าโดยไม่ให้ทันตั้งตัว เสียงของป่าเปลี่ยนไป จากเงียบ เป็นเงียบที่หนักกว่าเดิม เป็นความเงียบที่ทำให้หัวใจรับรู้ถึงบางสิ่งกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ พระลืมตาเต็มที่ มองไปยังเส้นทางที่เสือเดินหายไป แสงที่ลอดผ่านซอกไม้เริ่มสั่นไหวเหมือนถูกลมหายใจของป่าผลักเบาๆ กลิ่นอากาศเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่ใช่กลิ่นสาบเสือ ไม่ใช่กลิ่นของสัตว์ใด แต่เป็นกลิ่นดินที่ถูกคนหรือสิ่งมีชีวิตขยับกระแทก เป็นกลิ่นที่เข้มขึ้น ใหม่ขึ้น เหมือนมีบางสิ่งเพิ่งก้าวเข้ามาในเขตนี้ พระนิ่งฟัง เสียงฝีเท้าเบามาก เบาจนเกือบเป็นเพียงแรงสะเทือน แต่ชัดพอที่จะรู้ว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ เสียงนั้นต่างจากของเสือโดยสิ้นเชิง ไม่มีความหนักแน่นของสัตว์ใหญ่ ไม่มีแรงกดดันของนักล่า แต่เป็นเสียงของผู้ที่เคลื่อนตัวอย่างระมัดระวัง เหมือนผู้ที่ไม่ต้องการให้ธรรมชาติรับรู้ พระยังคงนั่ง ยังคงสงบ แต่สติภายในขยายกว้างออก สัมผัสทุกแรงสั่นในอากาศอย่างละเอียด แล้วเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นช้าๆ ระหว่างช่องว่างของต้นไม้ ร่างนั้นสูงกว่าสัตว์ แต่เล็กกว่าคนทั่วไป เคลื่อนตัวอย่างนุ่มนวลราวกับใบไม้ถูกลมพัด พระมองอย่างสงบ ไม่ตื่นตระหนก แต่ความรู้สึกบางอย่างเริ่มเต้นในอก เป็นความรู้สึกใกล้เคียงกับตอนเสือเข้ามาใกล้ แต่ต่างกันตรงที่ครั้งนี้ ความรู้สึกนั้นละเอียดกว่า บางกว่า และลึกลับกว่า ร่างนั้นขยับออกจากเงาไม้ทีละน้อย เผยให้เห็นผิวที่กลืนกับแสงป่า เป็นเด็กหนุ่มชาวป่าผิวเข้ม ดวงตาแวววาวราวกับสะท้อนแสงน้ำ ร่างกายผอมบางแต่คล่องแคล่ว แต่งกายด้วยผ้าถักจากใยป่า เด็กหนุ่มยืนเงียบ ไม่พูด ไม่ขยับ เหมือนกำลังสำรวจพระด้วยสายตาที่ลึกกว่าที่คาดคิด พระภิกษุประสานมือ พนมเบาๆ เป็นสัญญาณแห่งความเคารพ และความเป็นมิตร เด็กหนุ่มมอง ไม่ตอบ แต่กระพริบตาช้า เหมือนเสือเมื่อครู่ พระยิ้มเล็กน้อย ยิ้มที่แผ่ความสงบ ยิ้มที่ไม่มีความกลัว เพียงความอ่อนโยนที่ค่อยๆส่งออกไป เด็กหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าเบามาก แทบไม่เกิดเสียงบนผืนดิน แต่ทุกจังหวะชัดเจนในสติของพระ เมื่อเด็กหนุ่มมาถึงตำแหน่งที่เสือยืนเมื่อครู่ เขาหยุด และโน้มตัวลงเล็กน้อย เหมือนต้องการส่งสัญญาณบางอย่าง พระรับรู้ได้ว่าเด็กหนุ่มไม่ใช่คนทั่วไป สายตาที่ลึกและนิ่งนั้น เต็มไปด้วยความเคยชินกับป่า เต็มไปด้วยความเข้าใจสัตว์ เต็มไปด้วยสิ่งที่มนุษย์เมืองไม่อาจเข้าใจ เด็กหนุ่มชี้ไปทางที่เสือหายไป ช้า มั่นคง เหมือนต้องการเตือน หรืออาจต้องการให้พระรู้ว่าเสือยังไม่ไปไกล พระภิกษุพยักหน้าเบาๆ เป็นการรับรู้ ก่อนเด็กหนุ่มจะทำสิ่งที่น่าประหลาดยิ่งกว่า เขาหลับตา วางมือลงบนพื้นดิน เพียงปลายนิ้ว จากนั้นเอียงหูลงฟังเสียงดิน เหมือนกำลังฟังข้อความบางอย่างที่แทรกอยู่ในแรงสั่นของผืนป่า ลมพัดผ่านอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แรงกว่าเดิมเล็กน้อย พาเอากลิ่นของเสือป่าลอยกลับมา อ่อน แต่ชัดเจน เด็กหนุ่มลืมตาขึ้น ดวงตานั้นสะท้อนความหมายบางอย่าง เป็นการเตือน เป็นการบอกว่าบางสิ่งกำลังกลับมาใกล้กว่าที่คิด พระนิ่งรับ ไม่แสดงความกังวล แต่เตรียมสติให้มั่น เหมือนกำลังเตรียมรับอีกคลื่นหนึ่งของธรรมชาติ และแล้ว เสียงบางอย่างดังขึ้นลึกในป่า ไม่ใช่เสียงเสือ ไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเสียงที่ทำให้ทั้งพื้นดินสั่นเบา เสียงที่เหมือนต้นไม้ทั้งป่าหายใจพร้อมกัน พระกับเด็กหนุ่มหันหน้าไปทางเสียงนั้นพร้อมกัน สายลมในป่าเปลี่ยนจังหวะ แสงลดลง กลิ่นดินเข้มขึ้น เหมือนป่าทั้งป่ากำลังก่อตัวบางอย่างที่ใหญ่เกินจะมองข้าม เด็กหนุ่มขยับเข้าใกล้พระ เหมือนต้องการอยู่ในระยะปลอดภัย แต่ดวงตายังคงจับจ้องไปยังความมืดลึกเบื้องหน้า เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ชัดกว่าเดิม ลึกกว่าเดิม เหมือนแรงสะเทือนกำลังเคลื่อนเข้ามาที่พื้นดินใต้เท้า พระภิกษุหลับตา ให้สติทอดออกไป เตรียมรับสิ่งที่กำลังจะเผยตัวออกมาจากป่า เรื่องราวยังไม่จบ และสิ่งที่กำลังก้าวเข้ามา จะเปลี่ยนความเงียบของป่าแห่งนี้ ให้กลายเป็นบททดสอบใหม่ที่ลึกยิ่งกว่าเดิม ฉันพร้อมเล่าต่อในคำสั่งถัดไปของคุณ เสียงสะเทือนในผืนป่ายังคงดังต่ำ ซึมผ่านรากไม้ ไหลไปตามพื้นดิน เหมือนบางสิ่งกำลังก้าวเข้ามาด้วยจังหวะที่ไม่เร่งรีบ แต่ทรงพลังเกินกว่าจะมองข้าม พระภิกษุหลับตา ขยายสติออกไปตามแรงสั่น รับรู้ความเคลื่อนไหวที่กำลังพุ่งตรงมาจากความมืดลึกของป่า เด็กหนุ่มขยับเข้ามาใกล้อีกก้าว ดวงตาเปิดกว้าง แต่ไม่ใช่ความตกใจ เป็นการเฝ้าฟัง เหมือนคนที่คุ้นชินกับเสียงของธรรมชาติทุกรูปแบบ ลมพัดผ่านอย่างเฉียบพลัน ใบไม้เหนือศีรษะไหวพร้อมกัน เหมือนตอบสนองต่อแรงบางอย่างที่มนุษย์ไม่อาจมองเห็น เสียงสะเทือนหยุดลงในทันที ความเงียบเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่แข็ง หนา มีน้ำหนักเหมือนก้อนหินวางอยู่กลางอก เด็กหนุ่มมองลึกเข้าไปในเงาไม้เบื้องหน้า คิ้วขมวดเล็กน้อย เหมือนกำลังพยายามแปลคำเตือนของผืนป่า พระลืมตาขึ้น มองไปยังทิศทางเดียวกัน แสงสลัวจากช่องว่างของต้นไม้เผยให้เห็นเงาร่างหนึ่ง ใหญ่ สูง และกำลังคืบคลานออกมาช้าๆ เสียงหายใจดังขึ้นเบาๆจากความมืด เป็นเสียงหายใจที่ต่างจากเสือโดยสิ้นเชิง ยาวกว่า ลึกกว่า เต็มไปด้วยความมั่นคงของสัตว์ที่มีอำนาจเหนือพื้นที่นี้มาเนิ่นนาน เงานั้นก้าวเข้ามาอีกก้าว แสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านใบไม้ค่อยๆแตะเข้าที่ขนสีเข้ม เผยให้เห็นรูปร่างของกระทิงป่าขนาดใหญ่ เขายาวโค้ง ลำตัวแข็งแรงราวกับสลักจากหิน มันหยุดยืนอยู่กลางช่องแสง หายใจเข้าออกอย่างหนักแน่น ดวงตาลึกและนิ่ง จับจ้องไปยังพระภิกษุและเด็กหนุ่ม เด็กหนุ่มรีบยกมือขึ้น ค่อยๆชี้ไปทางด้านหลังของพระ สื่อให้รู้ว่าต้องไม่เคลื่อนไหว ต้องไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว พระพยักหน้าเบาๆ หลับตาลงอีกครั้ง ให้สติค่อยๆแผ่ซ่านออกไป เหมือนกำลังกางม่านแห่งความสงบเพื่อปกป้องทั้งสองคนจากความหนักแน่นของสัตว์เบื้องหน้า กระทิงป่าขยับหัวเล็กน้อย ปลายหางสะบัดช้า เป็นท่าทางที่บ่งบอกว่ามันยังไม่มั่นใจในสิ่งที่เห็น แต่ยังไม่แสดงท่าทางคุกคาม ลมหายใจของมันพุ่งผ่านอากาศ มาแตะผิวของเด็กหนุ่มและพระ อุ่น หนา เหมือนกำแพงของธรรมชาติที่มีชีวิต เสียงลมเปลี่ยนอีกครั้ง แรงขึ้น เหมือนต้นไม้กำลังเตือนให้ทุกอย่างช้าลง ให้ทุกฝ่ายอยู่ในจังหวะที่พอดี กระทิงก้าวเข้ามาอีกก้าว เสียงฝ่าเท้าหนักกระแทกพื้น แรงสั่นแผ่เข้ามาในอกของทั้งสอง แต่พระยังคงนิ่ง ลมหายใจเท่าเดิม เหมือนหินก้อนเล็กที่วางอยู่กลางทะเลซัด เด็กหนุ่มมองพระ แววตาเต็มไปด้วยความทึ่ง เหมือนกำลังเห็นมนุษย์ที่สามารถอยู่ท่ามกลางสัตว์ป่าทั้งเสือและกระทิง โดยไม่มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อย แล้วสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น กระทิงยกหัวขึ้นสูง สูดลมหายใจลึก ก่อนปล่อยลมหายใจออกมาอย่างช้าๆ ลมหายใจนั้นแผ่วลง คล้ายกับมันรับรู้ว่าพระไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่ผู้บุกรุก แต่เป็นส่วนหนึ่งของพื้นป่าเดียวกับมัน มันถอยหลังหนึ่งก้าว ช้า มั่นคง ดวงตายังจับจ้อง แต่แววตานั้นอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด เด็กหนุ่มถอนหายใจเบา เสียงนั้นแทบไม่ดัง แต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ พระค่อยๆลืมตา สบตากับกระทิงเพียงชั่วครู่ สายตาสงบ อ่อนโยน เหมือนส่งข้อความของสันติไปยังสัตว์ร่างใหญ่ กระทิงหันหน้าออกจากทั้งสอง หมุนตัวช้าๆ และเริ่มเดินกลับเข้าไปในป่าลึก เสียงฝีเท้าที่เคยหนักกลับค่อยๆเบาลง จนละลายไปกับเสียงใบไม้ที่ลู่ตามลม เด็กหนุ่มยืนเงียบ มองตามร่างใหญ่ที่ค่อยๆหายไป แล้วจึงหันกลับมามองพระด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป แววตานั้นเต็มไปด้วยความเคารพ และความสงสัยที่ลึกกว่าครั้งก่อน ความสงสัยที่ยังไม่ได้รับคำตอบ เพราะการพบเจอในป่าแห่งนี้ ยังไม่ถึงจุดสุดท้ายของมัน หากต้องการให้ฉันเล่าต่อ บอกฉันได้ทุกเมื่อ ยูเซต เด็กหนุ่มยังคงมองพระภิกษุ สายตาเต็มไปด้วยคำถาม เต็มไปด้วยความประหลาดใจ แต่ก็เต็มไปด้วยความชื่นชมที่ไม่ต้องเปล่งเป็นคำพูด พระยิ้มบาง เหมือนเข้าใจทุกความรู้สึกของเด็กหนุ่มโดยไม่ต้องเอ่ยถาม สายลมอุ่นพัดผ่านใบไม้ กลิ่นดินหลังฝุ่นเบาๆลอยเข้ามา คล้ายธรรมชาติกำลังประกาศว่าทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบแล้ว พระลุกขึ้นช้าๆการขยับตัวไม่ทำให้ป่าหวาดหวั่น ไม่ทำให้อากาศสั่นไหว เป็นการลุกขึ้นอย่างเบา อย่างมั่น และอย่างผู้ที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติมานาน เด็กหนุ่มยกมือแตะหน้าอก ก้มศีรษะแผ่วๆ เป็นสัญญาณของความเคารพที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะตำแหน่ง ไม่ใช่เพราะความเกรงกลัว แต่เป็นเพราะเขาได้เห็นบางสิ่งที่เหนือคำอธิบาย พระภิกษุประสานมือ รับการคำนับนั้นด้วยความอ่อนน้อม เหมือนผู้ที่รู้ดีว่าในผืนป่าแห่งนี้ ทุกชีวิตล้วนมีคุณค่าเท่าเทียมกัน ทั้งมนุษย์ ทั้งสัตว์ ทั้งป่า และทั้งลมหายใจที่พัดผ่าน เสียงนกเริ่มขานรับจากยอดไม้ ที่ละตัว ที่ละจังหวะ เหมือนพร้อมใจกันสร้างทำนองต้อนรับความสงบที่กลับคืนมา เด็กหนุ่มชี้ไปยังเส้นทางแคบที่ตัดผ่านพงหญ้า เป็นทางที่นำกลับสู่ชายป่า ทางที่ปลอดภัย ทางที่ถูกใช้มานานโดยผู้รู้จังหวะของธรรมชาติ พระยิ้ม พนมมือขอบคุณ ก่อนก้าวตามทางอย่างไว้จังหวะ ช้า ไม่เร่งรีบ ปล่อยให้ทุกก้าวสัมผัสผืนดินอย่างอ่อนโยน เด็กหนุ่มยืนมองจนพระเดินลับ ท่ามกลางแสงแดดยามบ่ายที่ส่องลงผ่านยอดไม้ แสงนั้นอ่อน อบอุ่น และเหมือนกำลังห่มคลุมผืนป่าด้วยความสบาย พระเดินไปอย่างสงบ เสียงของเสือ เสียงของกระทิง เสียงของลม เสียงของป่า ล้วนหลอมรวมกลายเป็นบทเรียนหนึ่งในหัวใจ บทเรียนที่บอกว่าความสงบมิได้เกิดจากการไร้ความหวาดหวั่น แต่เกิดจากการวางใจ เปิดใจ และอยู่ร่วมกับทุกสิ่งที่รายล้อม ด้วยสติและความเมตตา เมื่อพระมาถึงชายป่า ลมพัดเบาๆ ทำให้จีวรพลิ้วเล็กน้อย เป็นเหมือนสัญญาณสุดท้ายจากป่า สัญญาณที่บอกว่า เขาได้รับการยอมรับ และผืนป่าได้ฝากความไว้วางใจไว้ในหัวใจของเขาแล้ว พระยืนมองกลับไปยังทางเดิม มองสู่เงาไม้ที่กลืนกลุ่มชีวิตมากมายไว้ภายใน แล้วพนมมือขึ้นเบาๆ สวดภาวนาในใจ เป็นคำอธิษฐานที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง ขอให้ป่าแห่งนี้ ยังคงสงบ ยังคงอุดม ยังคงเป็นบ้านของทุกชีวิต ทั้งที่มองเห็นและไม่อาจมองเห็น เมื่อพระเอี้ยวตัวกลับและก้าวออกจากชายป่า เสียงธรรมชาติค่อยๆเบาลง ถูกแทนที่ด้วยเสียงลมของโลกภายนอก ทว่าในหัวใจของพระ ป่ายังคงอยู่ เสือยังคงอยู่ กระทิงยังคงอยู่ เด็กหนุ่มยังคงอยู่ และความสงบลึกที่เกิดขึ้นท่ามกลางสัตว์ป่า จะอยู่กับพระไปอีกนานเท่านาน นี่คือบทสรุปของเรื่องราว ตอนหนึ่งในผืนป่ากว้าง ที่ย้ำเตือนว่า เมื่อหัวใจสงบ โลกทั้งใบก็สงบตามไปด้วย